สวัสดีครับ รีแอครำออนทัวร์ กับ Krujeep วันนี้จะพามาชมการนำเสนอผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ระดับชาติที่โรงละครวังหน้าครับ ซึ่งจัดโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ในงานนี้มีหลากหลายสถาบันนะครับ ที่ส่งผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ที่น่าสนใจ เราไปชมบรรยากาศเบื้องหน้าและเบื้องหลังของงานกันดีกว่าครับ
ท่านคณาจารย์
ง่วงเหรอลูก
และนักศึกษาที่
ตื่นกี่โมง
อยู่ในสายสุนทรียศิลปะ
3 ดีวันนี้
เป็นกำลัง
วิวันนี้ลงเลย
สวัสดี
สำคัญ
อ่ะ
ค่ะ
เบอร์ใหญ่ลงเองอ่ะเป็นไงคะ
ของบ้านเรือน ที่จะสืบสานและ
ก็
สยามภารตะ
จำลอง
comeback แล้วค่ะหลังจากเล่นครั้งแรกที่กาฬสินธุ์แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองการเล่นที่
ศิลปะและวัฒนธรรมของชาติ ไว้ให้ยั่งยืนตลอด
หรอ
จากกาฬสินธุ์มา
กาลนาน
เออเลิศแล้วเดี๋ยวไปเล่นที่ไหนอีก
ค่ะ
และขอให้
ไหมคะเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีครั้งนี้ครั้งที่สอง
ผลงานนิทรรศการที่ท่านนำเสนอนี้
รับงานนอกไหมคะ
รับค่ะงานนอกรับได้ค่ะสยามภารตะ
นำไปสู่ การ ทำให้ท่านได้รับ
เออเผื่อพิมพ์ริพายเขาเอาไปบวงสรวง
กำหนดตำแหน่ง
ได้ค่ะ
เครือข่ายเจ้าภาพทั้ง 18 สถาบัน
สวัสดีลูก
และคณะทำงานของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
มาทำ
ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
มาเป็นพิธีกรครับวันนี้
จัดการนำเสนอผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์
ไม่รู้เลยว่า Krujeep มาด้วย
เป็นไงคะ พร้อมไหมคะ
ผมขอ
พร้อมค่ะแต่ว่า
ให้
อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ได้มงสามกลับมานะคะวันนี้
<laughs>
And Anchalee Scott-Kemmet, Thailand.
ระดับชาติ เป็นเวทีนา
สวัสดีครับคุณบูธ
สวัสดีครับ Krujeep
โอ้ยวันนี้มาแสดงผลงานชุด
ลงสงชาตรีครับผม
โอ้ เล่าสั้นๆหน่อยครับ
เป็นการแสดง รำลงสงทำนองเพลงร้องลงสงชาตรีนะครับ เป็นประดิษฐ์ขึ้นใหม่เพื่อสำหรับตัวพระสุทนใช้ลงสงก่อนจะไปตรวจพลครับผมกระจกเฉียงแล้วก็เดี๋ยวรูปวางอยู่
อืม
แจ๊บแล้วเอาเซตเอาเนี้ยมอง
ที่แสดงลงสงเนี่ยครับจะคล้ายคลึงกับในคลิปที่
ครับ
Krujeep รีแอคไปหรือเปล่า
คล้ายคลึงครับมีการปรับนิดหน่อยมีปรับเครื่องแต่งกายตามคำคอมเมนต์ของคณะกรรมการครับผมแต่ว่ากระบวนท่ารำไม่มีเปลี่ยนครูชอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูเดียนะคะ
ตัวไหนครับ
อาจารย์คัทริยาประกอบผลค่ะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ภาควิชานาฏศิลป์ไทย คณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
วันนี้มานำเสนอชุดการแสดงอะไรครับครูครับ
ใช่ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการแสดงชุดอุตสาทรงเครื่องตามแนวทางละครดึกดำบรรพ์ค่ะ
โอ้จุดเด่นของชุดนี้คืออะไรครับครูเดียครับ
จุดเด่นของชุดนี้เลยก็คือว่าผู้แสดงจะต้องมีความสามารถในการแสดงนอกจากการรำที่ได้งดดำได้งดงามแล้วผู้แสดงจะต้องสามารถร้องเพลงได้ไพเราะจับใจด้วยค่ะ ซึ่งการที่จะหานักแสดงที่ครบทั้งสองด้านอย่างนี้ ในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างหายากที่จะเป็นมืออาชีพได้ขนาดนี้นะคะ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณครูเดียนะคะที่ให้โอกาสได้มาแสดงในชุดนี้ค่ะแล้วก็เป็นชุดการแสดงที่แบบว่าชื่นชอบเพราะว่าเรื่องกระบวนท่าค่ะก็คือสวยงามมากก็คือคิดสร้างสรรค์โดยคุณครูเดียเลยมันจะมีท่าที่ท่าเฉพาะที่แปลกใหม่ค่ะแล้วก็ไม่เคยเห็นในการแสดงแต่งตัวใช่ไหมคะ
ที่เป็นของกระบวนท่ารำของตัวนางก่อน
ใช่ค่ะ
อีกนิดนึงครับสมมติว่าอนาคตมีเด็กๆสนใจเขาอยากจะสืบทอดชุดนี้สามารถไปสอบรำเดี่ยวมาตรฐานได้ไหมครับครูดี
ค่ะ ค่ะ อ๋ อยินดี ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะครูเดียยินดีที่จะถ่ายทอดกระบวนท่ารำชุดนี้ให้กับนักศึกษาสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกก็ได้เลยนะคะยินดีติดต่อมาทางครูเดียได้เลยค่ะหรือว่าถ้าติดต่อครูเดียไม่ได้จริงติดต่อมาทางครูเซฟแล้วเดี๋ยวโอเคเราโทรกันก็ได้ค่ะยินดีมากๆค่ะเพราะว่ากระบวนรำที่เป็นลักษณะของละครในแล้วก็ละครดึกดำบรรพ์เนี่ยค่อนข้างหายากและเป็นชุดการแสดงที่เป็นรำชุดสั้นๆนะคะในละครดึกดำบรรพ์เนี่ยจะไม่มี แล้วอันเนี้ยคือมันเป็นกระบวนรำชุดสั้นๆที่เป็นรำแต่งตัวเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเต็มเรื่องเป็นยาว่
ใช ซึ่งเด็กๆเนี่ยบางคนเนี่ยเขาอยากโชว์ศักยภาพของการร้องเพลงได้ แต่ว่าเขาหาชุดที่มันเป็นตอนสั้นๆเนี่ยยากค่ะ ก็สามารถนำชุดนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับเด็กๆที่มีความสามารถทางด้านร้องเพลงได้ไพเราะค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ติรัตน์วิสุทธิพันธ์ค่ะ หรือครูมีนค่ะ อยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีค่ะ
วันนี้มานำเสนอการแสดงชุด
เทพีโภคทรัพย์ค่ะ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนางกวักค่ะ หรือว่าแม่นางกวักที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านานที่เราได้พบเห็นกันตามทั่วไปตามร้านค้า ตั้งแต่ธุรกิจระดับเล็กไปจนถึงธุรกิจระดับใหญ่เขาก็จะนิยมบูชาแม่นางกวัก เพื่อความ ร่ำรวยค้าขายดี คนรักคนเมตตา หรือแม้กระทั่งไม่ใช่คนทำธุรกิจค้าขายก็บูชาแม่นางกวักเหมือนกัน ค่ะ ก็เลยเอาหยิบยก ความเชื่อเรื่องของนางกวักเนี่ยมาสร้างเป็นเทพีโภคทรัพย์ในรูปแบบของระบำค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูตุ๊กตาค่ะท่านด็อกเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จากสถาบันไหนคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
โอ้วันนี้นำผลงานอะไรมาแสดงคะคุณตุ๊กตา
เป็นผลงานชุดนาคขอบวชค่ะ เป็นผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่3ค่ะ
โอ้ สู้ๆนะวันนี้เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นการเหมือน มีพญานาคตนหนึ่งที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับแล้วก็เลื่อมใส ก็เลยอยากมีแนวทางที่จะอยากจะให้ตัวเองหลุดจากความทุกข์จากอะไรสิ่งต่างๆที่ตัวเองเป็นอยู่อะครับก็เลยที่จะมาขอบวชแต่ก็ไม่ได้บวชประมาณนี้ครับ
ครับจากสถาบันจากมหาวิทยาลัยไหนครับ
จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีครับ
โอ้นาฏศิลป์สุพรรณบุรีวันนี้นำการแสดงอะไรมา
เป็นการแสดงชื่อชุดการแสดงนักรบนพนเรศครับ
ครับผมเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
การแสดงชุดนี้ก็เป็นการแสดงที่เกี่ยวกับการสดุดีวีรกรรมของเหล่าวีรชนที่เป็นนักรบครับผมเคียงคู่พระนเรศครับผม
ครับผมวันนี้นักแสดงเห็นเหมือนเป็นผู้ชายเป็นชายล้วนไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเป็นชายล้วนหมดเลยครับเป็นนักแสดงที่ต้องมีทักษะทางด้านโขนและก็กระบี่กระบองด้วยครับผม
โอเคครับขอบคุณ เพื่อนๆเขาซ้อมกันเราไม่ซ้อมหน่อยเหรอคะ
ไม่ซ้อมครับ
ทำไมฮะ
ผมแม่นครับ
แม่นท่า
มันหน้าเนี่ยครับ
มันนะ แล้วท่ามันไหมฮะ
ไม่มั่นครับ เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ
ครับผมอาจารย์อนัทมานวงศ์ครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีครับ
ครับวันนี้มานำเสนอการแสดงชุดอะไรครับคุณครูครับ
วันนี้นำเสนอการแสดงสร้างสรรค์ชุดเทพราหูทรงครุฑครับการแสดงชุดเทพราหูทรงครุฑนะครับจากที่เราเห็นแต่ในรูปเคารพที่ในเทพราหูที่มีแต่รูปปั้นนะครับแล้วก็ตามภาพจิตรกรรมหรือตามภาพวาดเขียนที่มาจาก ตำราของทางโหราศาสตร์ไทยเราก็ผู้สร้างสรรค์นะครับก็นำถ่ายทอดออกมาผสมผสาน ผ่านจินตนาการเพื่อให้ออกมาในรูปแบบของนาฏศิลป์ไทยนะครับก็ขอฝากชุดการแสดงชุดนี้ ไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสพงานศิลปะ ทางด้านสร้างสรรค์ต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ชื่อชุดการแสดงนะคะก็คือลายสารค่ะ มาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งการแสดงนี้นะคะก็ได้แสดงวิถีชาวบ้านนะคะ โดยการถักการสานเนี่ยคือเรานำศิลปะ นาฏศิลป์นะคะ ตะวันตกแล้วก็ตะวันออกมาถ่ายทอดลายสานค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ Krujeep รอบที่2กับบทบาทพระอรชุน
บ้างครับ
สวัสดีครับชื่อปอนะครับผมเล่นรามาสูรครับ
จาก
จากไหน
อ๋อจากคณะไก่แก้วการละครครับผม
กตัญญู <laughs> กตัญญูนะครับคุณผู้ชม รามสูรรบพระอรชุน
อรชุนครับผม
โอ้จุดเด่นของการแสดงชุดนี้เลยครูบุญแนะนำหน่อย
นะครับ จุดเด่นนะครับคือกระบวนท่ารบที่ท่านดร.สุรัตน์จงดานะครับผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ท่านได้ออกแบบนะครับคิด
คนขึ้นมาใหม่
กระบวนท่ารบที่ นำกระบวนท่าหลักของท่าพระอรชุนที่เตะ แล้ว รามสูรรองนำไปดีไซน์ให้มัน
ลอย
ใช่ ครับผม
โอ้ยเป็นตำนานแน่
ซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากแต่สุดท้ายแล้วท่านคิดได้แบบเราทุกคนไม่คิดอะแต่ท่าน
ครับผม
เก๋ครับ
ใช่ครับ
ครับผมในส่วนของรามาสูรยังไงฮะวันนี้
ในส่วนของรามาสูรนะครับวันนี้ก็ต้องเตรียมขาหน่อยครับเพราะว่ารับหลายรอยและเป็นรอยที่เราไม่ได้คุ้นชินในเป็นรอยที่ไม่ได้มีใน หลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
โอเคครูบูธ ครับข้าวขึ้นลอยเมื่อกี้โอ้โหสวยงามมากได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ครับ คือหนึ่งเราดูจากภาพจิตรกรรมภาพจับนะแล้วมาหาความสมดุลของขึ้นลอยคือปกติเราจะเห็นขึ้นลอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย1 2 3ใช่ไหมแต่นี้เอ๊ะอยากคิดรอยใหม่ๆบ้างนะครับโดยเป็นรอยเดี่ยวของตัวอรชุนโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีรอยกลุ่มที่มีองค์ประกอบอะจัด compose องค์ประกอบด้วยนะคือเหมือนยกลกเคยเห็นไหมเวลาเขาขึ้นลอยสูงก็จะมียักษ์ลิงอยู่แล้วก็ใช้
อืม ครับผม อา ครับ
compose นี่แหละพอขึ้นลอยสูงปุ๊บก็จะมีเทวดานางฟ้ามาเป็น compose ให้มันดูยิ่งใหญ่เต็มเวที
โอ
นั่นแหละจ้ะ
้ งานหน้านี่จะเอาไปออกแสดงที่ไหนบ้างครับครู
จริงๆชุดนี้มันออก The Mask Singer มาแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
<laughs> จริงแต่มาเล่นกับดนตรีสากลเดี๋ยวก็เลยมาปรับเป็นใส่ดนตรีไทยเดี๋ยวงานหน้ามีออกแน่ๆ
โอ้ ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นชุดสั้นๆทำเป็นชุดสั้นๆดูนี่กูรอยนี่
โอ้ อ๋ออ๋ออันนี้
กูดูรอยนี้เห็นไหม
โอ้ อ๋อนี่ที่ครูไก่บอกจัด compose เป็นอย่างนี้
นึกถึงแรงบันดาลใจมาจากยกลบไหม Krujeep
ครับ
เวลายกลบอ่ะพระรามทศกัณฐ์เนี่ยมันก็จะเป็น compose อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเสนามาประกอบอีกไล่เลเวลไปอีกทีหนึ่งจ้า
อ่า ไล่เลเวลไล่ลำดับ โอ้ แต่ครูไก่ใช้เป็นเทวดานางฟ้า
ใช่เทวดานางฟ้าจัดใหม่ให้เหมือนกับเหาะลอยอยู่บนสวรรค์อะไรเงี้ยมันถึงมีรอยกระดกไงพอมันกระดกปุ๊บเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันลอยอยู่บนฟ้าเพราะท่านี้เราจะเป็นแทนสัญลักษณ์ของท่าเหาะหรือท่าลอยใช่ไหมลูกเวลานาฏศิลป์ไทยอ่ะเวลาเราพูดเหาะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นท่านี้บ้างอะไรเงี้ย
โอ้โห อ๋อใช่ใช่ โอ้ โอ้นี่ไงใช่ไหมครู
ท่านี้
โอ้
ท่านี้จริงๆเป็นรอยเดี่ยว แต่นี้จาก compose ท่านี้เป็นรอยเดี่ยวที่ครูออกแบบใหม่
ครับ
ใช้วิธีถ่วงน้ำหนักเหมือนกัน
อืม
ใช้หลักการหนึ่งการถ่วงน้ำหนักสองการจัด สัดส่วนและสมดุลของร่างกาย
ครับ
เห็นไหมว่าเวลาตรงเนี้ยมันก็จะรับเป็นต้องตึงรับใช่ไหมลูกแล้วตรงเนี้ยอาจจะต้องขึ้นไปอย่างเงี้ยเราต้องเป็นจัดลักษณะ
อืม อืม โอ
หนึ่งมันได้ลักษณะคือมันต้องรับกันทั้งข้างบนและข้างล่างคือเหมือนกับเส้นน่ะที่มันรับกัน
้ ครับเป็นโชว์อนุรักษ์แต่มีความนำเสนอแบบร่วมสมัยเหมือนกันนะครูนะ
ใช่และให้มันกระชับขึ้นเพราะปกติเราจะดูแค่รามาสูรเมขลาแล้วอรชุนลบรามาสูรเราไม่ค่อยได้เล่นมันจะเป็นอีกตอนยาวแต่จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
มันต่อกัน
โอ้
เพราะเมขลารามาสูรปุ๊บมาขอดวงแก้วรามาอรชุนก็มาขวางแล้วอรชุนก็ลบรามาสูร
โอ
แล้วก็จับอร้ชุนฟาดกระเหลี่ยมเขาพระสุเมน
เดิมจะเป็นฉาก scene แต่นี่มารวมกั่นอยู่ใน
ใช เป็นรวมให้ชุดเดียวให้ดูสั้นๆ
scene เดียวกัน
concept ก็เหมือนยกลบไงไหมลูก
ครับ
ก็คือออกมาแสดงสั้นๆ7 นาทีเข้าใจ
อ
อะไรก็เหมือนการเอามาแสดงสั้นๆ8
ืม
นาทีก็เข้าใจ
โอ
ในตอน้นี้อธิบายนิดหน่อยอะไรเงี้ยลูก
โอ้แสดงไปหรือยังคะ
แสดงไปแล้วค่ะ
วันนี้มาในชุดอะไรคะ
เสน่ห์สาริกาค่ะ
ของสถาบัน
ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกว่ารู้สึกสบายใจค่ะ แล้วก็เต็มที่แล้วมากๆค่ะ
ค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อนิวค่ะ
น้องนิวอยู่ชั้นไหนคะ
ปริญญาตรีปีที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเบญจวรรณ วยเนตรค่ะ จบมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้สาวอ่างทองครับ ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงเรียนชนกัญญานุกูลจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับวันนี้มาแสดงนำเสนอผลงานชุดอะไรครับ
ณ อุทุมพรอาทิสถานค่ะ
อ่า
เป็นส่วนหนึ่งของผลงานสร้างสรรค์ปริญญาโทค่ะ ของรุ่นที่ 11 ค่ะ
ของสถาบัน
ของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
ครับจุดเด่นของการแสดงชุดนี้คืออะไรครับคุณครูครับ
จุดเด่นของการแสดงชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นความเป็นมาของนางอุทุมพรค่ะ ที่เกิดมาจากดอกมะเดื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งในกระบวนท่ารำก็จะมีการสื่อถึงท่าทางของนางอุทุมพรเหมือนกันค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้มาแสดง
<laughs> ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ทาง โครงการบัณฑิตนะคะให้มาเป็นส่วนหนึ่งของในการนำเสนอผลงานนานาชาติครั้งนี้ค่ะ
เบอร์หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะครูหวานค่ะวันนี้ทำอะไรบ้างคะ
มาช่วยเขาเฉยๆค่ะ แต่ว่า มาร่วมงานกับ host ชื่อดังค่ะเด็ดมาก
ครูอาร์มค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะคะที่ ส่งชุดการแสดงเข้ามาร่วมในการนำเสนองานสร้างสรรค์ครั้งนี้ก็ ยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มมากที่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ การนำเสนอผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชาติสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครั้งที่ 5 ครับ
มัวแต่วิ่งอยู่ยังไม่ได้เจอกัน เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ดูผลงานลูกศิษย์หรือยัง
วันนี้ปลื้มใจมากๆทุกคนทำดีมากๆเลยแล้วก็ชื่นใจอ่ะมีที่หลายๆที่มาด้วยแล้วก็แบบอยากเชิญชวนด้วยนะฮะให้ทุกคนมาในงานของเรานะฮะมันสนุกสนานแล้วก็ได้ดูแล ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ก็งานในวันนี้นะคะเป็นการนำเสนอผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์ระดับชาติของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะจัดที่โรงละครวังหน้าพอดีปีนี้เนี่ยมันมีสถานการณ์โควิดเราก็เลยจัดเป็น 2 รูปแบบนะคะ onsite ด้วยแล้วก็ออนไลน์ด้วยค่ะวัตถุประสงค์ที่สถาบันให้มีการจัดนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ก็เพื่อที่จะให้นักสร้างสรรค์ทั้งที่อยู่ในหน่วยงานของสถาบันอุดมศึกษาร่วมศาสตร์กับพวกเราเนี่ยศาสตร์ศิลปะนะคะรวมทั้งนักวิจัยอิสระทั้งหลายนักสร้างสรรค์อิสระเนี่ยมาใช้เวทีนี้ในการเผยแพร่ผลงานของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ค่ะบางคนอาจจะเอาผลงานที่เผยแพร่เนี้ยไปขอตำแหน่งทางวิชาการก็ได้นะคะหรือเผยแพร่ให้คนอื่นเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสรรค์งานเพิ่มขึ้นต้องบอกว่างานศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่มีความสุนทรี แล้วก็เป็นศิลปะของแผ่นดินที่ทรงคุณค่าค่ะต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบสานแล้วก็สร้างให้มันมีการพัฒนาเกิดขึ้นแต่ต้องไม่ลืมรากเหง้าของความเป็นนาฏศิลป์ไทยการนำเสนอผลงานนาฏศิลป์สร้างสรรค์เนี่ยนะคะสถาบันจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีปีนี้เป็นปีที่ 5 แน่นอนเราจะมีครั้งที่ 6 7 8 ต่อไปนะคะปีหน้าเราก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งนะคะในครั้งที่ 6 ประมาณเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สถาบันการศึกษาสถาบันอุดมศึกษาหรือนักสร้างสรรค์อิสระสนใจก็ติดต่อมาที่คณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะผ่านทาง Facebook หรือว่า www ของคณะก็ได้ค่ะและใกล้ๆเราก็จะประชาสัมพันธ์ต่อไปอยากให้มาขึ้นเวทีกันเยอะๆค่ะงานศิลป์ของแผ่นดินเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะคะทำให้อาภรณ์ของประเทศเรามีความงดงามค่ะ
โลกก้าวไกลนาฏศิลป์ไทยก็ต้องก้าวให้ทันโลกนะครับ ดังที่ท่านคณบดีได้กล่าวเอาไว้ เราควรจะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอย่างรู้คุณค่า พร้อมๆไปกันกับการพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ครับ วันนี้ รีแอครำออนทัวร์ กับครูจี๊ปต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ